ตอนนี้เนี่ย iPhone 13 รุ่นใหม่ล่าสุดเปิดตัวมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ มาทั้ง สี่ รุ่นเลยก็คือ iPhone 13 mini iPhone 13 iPhone 13 Pro แล้วก็ iPhone 13 Pro Max ค่ะ ออกมาให้เลือกถึง สี่ รุ่นกันขนาดนี้ หลายๆ คนเริ่มสงสัย สี่ รุ่นมันต่างกันยังไงอะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยววันนี้เก่งสรุปรวบยอดให้ สี่ ความต่างในมือถือ สี่ รุ่น คุณเหมาะกับรุ่นไหนจะได้รู้กันไปเลยในคลิปนี้ ถ้าพร้อมแล้วมาเริ่มต้นที่ข้อแรกกันค่ะสำหรับเรื่องแรกที่ต้องคำนึงถึงในการซื้อมือถือก็คือเรื่องของขนาดหน้าจอเนี่ยแหละค่ะ แน่นอนว่าทั้ง สี่ รุ่นมีขนาดหน้าจอที่ไม่เท่ากัน และถ้าจะว่าไปขนาดหน้าจอเนี่ยมีผลกับการใช้งานมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเวลาที่จับถือแล้วเข้ามือไม่เข้ามือก็เรื่องของขนาดหน้าจอเป็นหลักด้วยเหมือนกัน รวมถึงเรื่องของลักษณะการใช้งานที่ต่างกันก็เป็นผลกับการเลือกขนาดหน้าจอที่ต่างกันด้วยค่ะ สำหรับ iPhone 13 รุ่นเล็กสุดก็คือรุ่นมินิเนี่ยมาพร้อมกับขนาดหน้าจอ ห้าจุดสี่ นิ้วนะคะส่วน iPhone 13 และตัว Pro เนี่ยจะมาพร้อมกับหน้าจอเท่ากันนะคะ โดยหน้าจอจะอยู่ที่ หกจุดหนึ่ง นิ้วค่ะ แต่ถ้าเกิดใครอยากได้หน้าจอใหญ่สุดๆ ใช้งานได้เต็มตา เน้นสาย entertain หรือว่าอาจจะใช้ทำงานตัดต่อคลิปต่างๆ เนี่ย ตัวนี้น่าจะเหมาะค่ะ ก็คือตัว Pro Max เพราะรุ่นนี้มาพร้อมกับหน้าจอใหญ่ถึง หกจุดเจ็ด นิ้วค่ะ ถ้าเกิดว่าใครนึกภาพไม่ออกว่าเอ๊ะสัดส่วนมันประมาณไหน ไซส์ต่างจากของเก่าไหม ต้องบอกว่าไซส์นี้เท่ากับตอน iPhone สิบสอง เลยจ้า ถ้าเกิดใครเคยใช้อยู่ลองสังเกตจากมือถือเครื่องที่มีอยู่ก็ได้ค่ะ ผ่านเรื่องของขนาดเครื่องไปอีกหนึ่งอย่างเนี่ยที่ต้องพูดถึงก็คือเรื่องของหน้าจอค่ะ หน้าจอทั้ง สี่ รุ่นใช้เป็น Super Retina เอ็กซ์ ดี อาร์ หรือว่าเป็นจอ โอ แอล อี ดี เหมือนกันหมดนะคะ แต่ที่ต่างกันแล้วก็เป็นที่ฮือฮาของแฟนคลับก็คือ ProMotion หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ในรุ่น Pro และก็ Pro Max ค่ะ ในที่สุด iPhone ก็มีค่า refresh rate สูงๆ แบบนี้ออกมาให้ได้ดูจอลื่นๆกันบ้างแล้วละเนาะ แต่ก็ยังแอบน่าเสียดายหน่อยนะคะที่เขาใส่มาให้ในรุ่นใหญ่เท่านั้น ส่วนรุ่นน้องอย่าง iPhone 13 แล้วก็ iPhone 13 mini จะได้เป็นจอ refresh rate ที่ หกสิบ เฮิร์ตซ์เท่านั้นค่ะ เรื่องที่สองที่ต่างกันก็คือเรื่องของกล้องค่ะสำหรับกล้องเนี่ยทั้ง สี่ ตัวต้องบอกว่าให้มาเป็นกันสั่น sensor shift ทั้งหมดนะคะ ซึ่งหลายๆคนก็อาจจะสงสัยว่าไอ้ sensor shift มันคืออะไรอะถ้าอย่างนั้นเรามาเล่าให้ฟังกันค่ะ สำหรับ sensor shift เนี่ยถ้าเกิดใครยังไม่รู้นะ มันคือเซ็นเซอร์ที่เป็นระบบป้องกันการสั่นที่ตัวเซ็นเซอร์เลย หรือชื่อเต็มๆก็คือ Sensor Shift Image Stabilization เป็นเทคโนโลยีใหม่ที่ฝังอยู่ในเซ็นเซอร์ของกล้องของ iPhone ค่ะทำให้การถ่ายภาพแล้วก็วิดีโอต่างๆ นิ่งมากขึ้น smooth ลื่นไหล ไม่ว่าจะเป็นสภาวะแสงน้อยหรือว่าจะลมแรงขนาดไหนก็สู้ได้ค่ะ ซึ่งจะว่าไปทำให้ประสิทธิภาพของภาพที่ได้เนี่ยดีขึ้นกว่าระบบ โอ ไอ เอส หรือว่าการใช้การสั่นแบบ Optical ที่หลายๆคนรู้จักกันค่ะ เพราะว่าการใช้ โอ ไอ เอส เนี่ยมีกลไกทำงานอยู่แค่ในส่วนของเลนส์เท่านั้น และนั่นก็คือเหตุผลว่าทำไมกล้องของ iPhone ตำแหน่งถึงต้องกลายมาเป็นทแยง เพราะว่าต้องใส่ sensor shift เข้าไปนั่นเองค่ะ แต่ความพิเศษของรุ่นใหญ่ทั้งรุ่น Pro และ Pro Max ที่ได้มามากกว่ารุ่นน้องก็คือ จะมีเลนส์ telephoto ความละเอียด สิบสอง ล้านพิกเซลมาเสริมทับด้วยนะคะ ตรงนี้ทำให้เราสามารถซูมแบบ optical ไม่เสียรายละเอียดได้ สาม เท่า ในขณะที่รุ่นเล็กทำได้แค่ สอง เท่าเท่านั้นค่ะ อ๋อแล้วก็รอบนี้ต้องบอกว่าเขาถ่าย macro ได้แล้วด้วยนะคะ ซึ่ง สอง รุ่นใหญ่ได้กล้องเท่ากันเดะมาเหมือนกัน ต่างกับตอน iPhone สิบสอง ที่ตัว Pro Max จะได้สเปคท็อปสุดท็อปกว่ารุ่น Pro ซะอีก งานนี้รุ่น Pro ไม่น้อยใจแล้วนะจ๊ะ ซึ่งคราวนี้จุดเด่นของ iPhone 13 ที่เน้นมาจะๆเลยก็คือเรื่องของงานวิดีโอเนี่ยแหละค่ะ จัดมาให้แบบแน่นๆ โดยเฉพาะโหมด Cinematic ที่สลับจุดโฟกัสได้เนียนราวกับกล้องโปร ซึ่งเขาก็มี demo เปลี่ยนตำแหน่งโฟกัสจากวัตถุหนึ่งไปอีกวัตถุหนึ่งขณะที่กำลังถ่ายอยู่ บอกเลย smooth มากเหมือนกำลังดูหนังอยู่ หน้าชัดหลังเบลอสลับฉากเนียนสุดนะคะ แล้วก็เบื้องหลังเนี่ยจะมีการแทรกแผนที่ความลึกเข้าไปตอนถ่ายวิดีโอด้วย โดยอันนี้เขาเอาเรื่องของ Machine Learning มาเสริมในโหมดนี้ด้วยค่ะ ผลลัพธ์ที่ตามมาก็คือมันสามารถปรับระยะชัดลึกได้แบบเรียลไทม์ซึ่งยังไม่เคยมีสมาร์ทโฟนรุ่นไหนทำได้มาก่อนเลยค่ะ สำหรับเรื่องที่ สาม ที่ต่างกันก็คือเรื่องของแบตเตอรี่ค่ะ เป็นที่ประจักษ์กันอยู่แล้วนะคะว่า iPhone ไม่เคยออกมาบอกค่ะว่าแบตเตอรี่ของตัวเองให้มากี่มิลลิแอมป์ในแต่ละรุ่น ซึ่งก็ไม่มีใครติดปัญหาข้อนั้น เพราะสุดท้ายทุกคนก็พอใจกับเรื่องของระยะเวลาในการใช้งานเป็นหลักถูกไหมคะ แน่นอนว่า สี่ ตัวนี้เนี่ยก็ออกมาบอกแค่ระยะเวลาในการใช้งานต่างๆเหมือนกันค่ะ โดยอันนี้เนี่ยทาง Apple เขาทำการทดสอบแบตเตอรี่จากการทดสอบการเล่นวิดีโอนะคะ เขาทำการทดสอบในเดือนสิงหาคมค่ะ โดยใช้ iPhone 13 mini สิบสาม สิบสาม Pro แล้วก็ iPhone 13 Pro Max รุ่นก่อนการผลิตจริงพร้อมกับซอฟต์แวร์ แล้วก็มีการสมัครใช้งานเครือข่ายของผู้ให้บริการ แอล ที อี และ ห้าจี ด้วย โดยอันนี้เนี่ยจะประกอบไปด้วยการเล่นภาพยนตร์ความยาว สอง ชั่วโมง ยี่สิบสาม นาทีที่ซื้อจาก iTunes Store จะเป็นการตั้งค่าให้เล่นซ้ำนะคะ แล้วก็ภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยทดสอบด้วยการส่งสัญญาณเสียงสเตอริโอ การเล่นวิดีโอผ่านสตรีมมิ่ง นอกจากนี้ยังมีภาพยนตร์ที่รับชมผ่าน เอช ดี อาร์ ความยาว สาม ชั่วโมง หนึ่ง นาทีที่ซื้อจาก iTunes Store เหมือนกัน ตั้งค่าให้เล่นซ้ำเหมือนกัน โดยทดสอบด้วยการส่งสัญญาณเสียงสเตอริโอ แล้วก็การตั้งค่าทั้งหมดเป็นการตั้งค่าเริ่มต้น ยกเว้นการตั้งค่าจับคู่บลูทูธกับหูฟัง การเชื่อมต่อระบบ Wi-Fi เข้ากับเครือข่าย การปิดคุณสมบัติถามเพื่อเข้าร่วมเครือข่ายของ Wi-Fi ปิดคุณสมบัติปรับแสงสว่างอัตโนมัติ แล้วก็ปิดการแสดงผลแบบ True Tone ค่ะซึ่งจากเงื่อนไขที่เราบอกไปเนี่ย ผลการทดสอบก็คือ iPhone 13 mini เล่นวิดีโอต่อเนื่องได้นาน สิบเจ็ด ชั่วโมงเลยค่ะ ส่วน iPhone สิบสาม เล่นวิดีโอต่อเนื่องได้นาน สิบเก้า ชั่วโมง สิบสาม Pro ต่อเนื่องได้ ยี่สิบสอง ชั่วโมง แล้วก็ สิบสาม Pro Max ยาวไปถึง ยี่สิบแปด ชั่วโมง อยู่ได้เลยวันไปเลยเนาะ ซึ่งถ้าจะว่าไป iPhone 13 mini แล้วก็ iPhone 13 Pro ทำเวลาได้นานกว่ารุ่นก่อนอยู่ประมาณชั่วโมงครึ่งนะคะส่วน iPhone 13 แล้วก็ สิบสาม Pro Max ทำเวลาได้ดีขึ้น สอง ชั่วโมงครึ่งเลยล่ะค่ะ นั่นก็ทำให้ iPhone 13 Pro Max ขึ้นแท่นเป็น iPhone ที่แบตอึดที่สุดเท่าที่ Apple เคยทดสอบแล้วก็มีมาด้วยนะ ความต่างเรื่องที่สี่ก็คือเรื่องของสีสันและราคาค่ะ แน่นอนสีและราคาคือสิ่งที่ทุกคนสนใจมาก เพราะว่าสีเนี่ยมันจะเสริมดวง มันจะโฉลกกับเราหรือไม่โฉลกกับเราเนี่ยต้องดูที่สีก่อนเลย ส่วนเรื่องราคามันจะโฉลกกับกระเป๋าตังค์เราไหมต้องดูที่ราคาของแต่ละรุ่นด้วยเหมือนกันเนาะ เรื่องเงินเงินทองทองไม่เข้าใครออกใครนะคะ ออกจากเราไปแล้วก็จะไม่เข้าเลยเหมือนกัน น่าสงสารจริงๆ อ่ะ มาดูเรื่องของสีกันก่อนละกัน ปีนี้สีไหนมาแรงนะคะสำหรับปีนี้มาในโทนคลาสสิก soft ๆค่ะ ไม่ได้เป็นพาสเทลน่ารักเหมือนครั้งก่อนนะ ซึ่งทางฝั่งคู่เล็ก iPhone 13 mini แล้วก็ สิบสาม จะมีด้วยกัน ห้า สีก็คือชมพู น้ำเงิน Midnight Starlight แล้วก็ Product Red ค่ะ ส่วนรุ่นใหญ่ก็จะเป็นสีน้ำเงิน Sierra Blue สีเงิน สีทอง แล้วก็สีกราไฟต์ค่ะ ซึ่งอันนี้จะมาพร้อมกับความจุสูงสุด หนึ่งเทราไบต์ ต่างจากรุ่นเล็กที่จะมีให้เลือกความจุสูงสุด ห้าร้อยสิบสองกิกะไบต์เท่านั้นค่ะ แต่ว่าราคาก็จะต่างกันด้วยเหมือนกันนะคะ โดยรุ่นเล็กสุดเริ่มต้นที่ สองหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทสำหรับ iPhone 13 mini iPhone 13 เริ่มต้นที่ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท iPhone 13 Pro เริ่มต้นที่ สามหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาท และรุ่น Pro Max เริ่มต้นที่ สี่หมื่นสองพันเก้าร้อย บาท ส่วนราคาสุดท้าย หนึ่งเทราไบต์ของตัว Pro Max ไปจบที่ หกหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทค่ะ สำหรับใครที่สนใจเนี่ย iPhone ทั้ง สี่ รุ่นจะเปิดให้จองวันที่ หนึ่ง ตุลาคมนะคะ แล้วก็จะวางขายวันที่ แปด ตุลาคมนี้ เพราะฉะนั้นดูความต่างแล้วเตรียมตัวตัดสินใจเลือกรอได้เลยค่ะ และนี่แหละค่ะคือ สี่ ความต่างของ iPhone รุ่นใหม่ทั้ง สี่ รุ่น ตอนนี้รู้แล้วนะคะว่าต่างกันตรงไหนบ้าง คราวนี้ต้องเลือกแล้วแหละว่าปกติแล้วเป็นคนชอบมือถือไซส์ประมาณไหน ถือแล้วเหมาะมือที่ขนาดเท่าไหร่ หรือว่าใช้หน้าจอเยอะใช้หน้าจอน้อย บางคนเนี่ยใช้งานหน้าจอเยอะอยากดูอะไรใหญ่ๆ ก็อาจจะต้องเป็นหน้าจอที่ใหญ่ขึ้นนะคะ นอกจากนี้อีกหนึ่งเรื่องที่ต้องดูก็คือเรื่องของกล้องค่ะ ถ้าคุณเน้นใช้งานกล้องวิดีโออยากได้งานวิดีโอเนียบๆแบบว่าหน้าชัดหลังเบลอเปลี่ยนจุดปุ๊บฟับอะไรอย่างเงี้ย อาจจะแนะนำเป็นรุ่นใหญ่นะคะ กับเรื่องของแบตเตอรี่อันนี้ก็ส่งผลเหมือนกันค่ะ เพราะว่าหลายๆคนไม่ชอบพก power bank อยากได้แบตอยู่นานๆ ถ้าอยากได้แบตนานๆ รุ่นใหญ่ก็อาจจะตอบโจทย์มากกว่า อย่างที่เขาทดสอบมาแล้วเนี่ยตัว Pro Max แบตอยู่ได้เลยวันเลยทีเดียว และปิดท้ายด้วยเรื่องสำคัญ ไม่ว่าปัจจัยอะไรก็แล้วแต่ที่เราพูดไปถ้าเกิดงบประมาณในกระเป๋าไม่ถึงอันนี้จะลำบากนะคะ เพราะฉะนั้นดูเรื่องของงบประมาณที่คุณมีให้ดีก่อนนะคะ แล้วก็ดูเรื่องปัจจัยการใช้งานอื่นๆตามมาค่ะ และนี่ก็คือคลิปความต่างของ iPhone 13 Series นี้ค่ะ ดูแล้วตัดสินใจเอาไว้นะว่ารุ่นไหนเหมาะกับคุณ เลือกรุ่นที่ใช่ในงบที่ชอบ แล้วก็การใช้งานที่เหมาะสมนะคะสำหรับวันนี้เก่งไปก่อนละแต่อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe ช่องเราเอาไว้ด้วยนะคะ บาย